สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพของครูน้อยนะครับที่กำลังรับชมรับฟังครูน้อย แฟมิลี่อยู่ในขณะนี้นะครับมื้อนี้ครูน้อยมาบ้านนาจานตำบลนาจานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านแม่คู่หมอลำระดับ แม่คู่นะครับ แม่คู่หมอลำสังวาสกาฬสินธุ์เลยครับนะครับบ้านนาจานนะครับ นั่นคือบ้านของแม่พิศมัยเพชรล่มช่วยนะครับ ตอนนี้ครูน้อยเขามาฮอดแล้วนะครับ เขามาฮอดบ้านแล้วแล้วนะครับ ทีมงานอยู่ทางในพุ่นล่ะ พ่อใหญ่บุญมาก็มาแม่ใหญ่พันธุ์ก็มากับพ่อใหญ่รวยนะครับ มานะครับเพิ่นมารัดอยู่พี่นะครับเพิ่นเข้าไปทางในกันก่อนแล้วนะครับเพิ่นคุยกันแล้วเดี๋ยวครู่หน่อยสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งบ้านแม่ไหมนะครับ ผมนั่นพอแล้วบ้านแม่ใหญ่ไหมนะครับ นี่ละจำง่ายๆนะครับเลื่อยหอประปามาเนี่ยครับเลื่อยหอประปามาประมาณเสาไฟหนึ่งนะครับนั่นเพิ่นนั่งกันอยู่พุ่นแล้วครับผม โอ้ยพุ่นเพิ่นสว่างถ่าอยู่ในพี่เสยพุ่นนะครับพุ่นมาเห็นป้ายแล้วได้พุ่นศูนย์เรียนรู้พะนะแม่กู้หมอลำเมืองกาฬสินธุ์นะครับ
ร้อนๆนี่ล่ะ
แม่อยู่กับผู้ใดอยู่บ้านครับ
ก็อยู่กับ ลูกชายลูกไผ่
อืม
กับพ่อใหญ่ไทเฮือนนี่ล่ะ
พ่อใหญ่กันยัง
พ่อบ้านยังจ้ะ
โอ้ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบแปดย่างเข้าหกสิบเก้า
คือว่าต้มรสอย่างไงยัง
คันต้มมันสิเปื่อย
เออ
เออ
เออบ่ต้องย่างดอก
ใส่ให้มันทันหมากเลยไง
นี่
เล่นหมากฮอตเฮียนน้ำบายนี่ รุ่นนี้ต้องต้ม
พ่อใหญ่บุญมากครับพ่อใหญ่พี่สมัยนี่เคยขึ้นเวทีนำกันจักเทื่อบ่
เคยหลายเทื่อจนข้าน แต่ว่าหัน
แล้ว
แต่เป็นสาวพุ่นละ
เออ
แล้วเป็นสาว
แต่เป็นสาวหุ่นนี้
แม่นจื้อจนก็จนจื้อบ่ได้พุ่นละจนลืมพุ่นละ
อื ม แม่เรียนลำแต่อายุจักปี
ออกโรงเรียนป .4
ปสี่ปสี่เจ็ดแปดเก้าสิบสิบปี
นั่น
เอาคือมีผู้สอนให้แต่น้อยปานนั้น
อ่าก็ลุงอ้ายอีแม่อั่น
ไอ้แม่
พอยท้องสอน
พ่อใหญ่สอน พ่อ
ผู้ใดฮู้จักที่นี่ก็ได้
โอ้ย
พ่อใหญ่ท้องสอนเป็นผู้สอน
ขันเบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุย
แม่น
เอาเออ
อย่าว่าคุยใหญ่เด้อ
เออ เอา
อีนางไหมเนี่ยมันเป็นหมอลำน้ำหมูข่อยเด้
เออว่ามาดูเอา
เอาหมูข่อยกับพามันฝึกพ่อใหญ่สอนคำมาไดก็ไปเอื้อนข่อยพ่อใหญ่สอนมันนาด
บ้านนาด
อืมบรรนาดมันต้อนนี่ละ
เออ เออจังได
เป็นมาเฮ็ดอยู่วัดดงปอ
แม่แม่ไหมเราไปเรียนน้ำติให้จังไดหรือเอาเรามาฝึก
เอามาเป่าแคนเป่าฝึกลำนำสู่แนว
เอามาฝึกน้ำมาบอกพร้อม
อืม
มันบอกมันสุแนวเอียนางอันนี้คำว่าสันข่อยบ่ฮอดทำไมผมบ่ฮอดทำไมอีหลามึงจำอ้ายได้บ่ ข้าวข้าวครึ่งครึ่งไข่ค่าย
มันรอโพดมื้อนี้ข่อยก็จื้อบ่ได้แล้วใส่แว่นตาดำพอดีรอก็อยู่ขอนแก่นให้เว้ยก็จื้อบ่ได้เลยเนาะขี่รถไกลก็ยังจื้อบ่ได้แม่นบ่หั่นแหมพวด
นางนี่แม่บ้าน ผู้นี่แม่บ้าน
บ้านน้องโกนั่นที่บ้านเจ้า
นากูบ้านนากู
บ้าน
คนละโกติ
บ้านนาโก
เอาเอาเว้าเว้าเรื่องแม่แม่ไหวมาหัดลำเนาะหัดลำนำพ่อใหญ่หยังก่อ
พยังต้องสอนจัน
พ่อใหญ่ทองสอน
จันทขันธ์
ต้องต้องสอนจันทกันนั่นอ้ายอีแม่ลำลำที่แรกลำ
ลำหมู่เลยติแม่
นามสกุล
ก่อน
ลำก่อน
แม่น
อืม
ต่อมาก็จั่งมาอ่าพอใหญ่ขึ้นมาแหน่จักหน่อยเพิ่นก็เลยให้
ล
ลำหมู่
ลำก่อนจากออกป .4 ฮอดฮอดปใดลำก่อน
ฮ้วยลำอยู่สองสามปีพู้นแหล้ว
สองสามปี
จ้ะก็จั่งมาอั่นลำเรื่อง
อืม
เพิ่นก็ให้ให้เล่นนางเอกให้ก็เลย
เอาผู้ใดผู้ใดหัดให้ลำเรื่อง
เล่น ลำเรื่องกับ
ไปต้องสอนน้องยังว่า
พ่อใหญ่สอนแหน่เจ้าของแหน่
เอาเล่าเทิงลำก่อนเทิงลำหมู่ลำเรื่องให้เฮาติ
แม่น
พ่อสอนนี่เราเก่งเด้
เอาเอาสรรพคุณพระเยซูสอนให้ฟังด้วย
พ่อสอนนี่เราเป็นสุอยาง
อืม
เราสอนลำเรื่อง เราสอนลำก่อน เราสอน ได้บอกฮอดข่อยเล่นพิณมึงเฮ็ดจั่งซี้มึงเฮ็ดจั่งซี้บักห่ากินหัวมึง
โอ้เราโหดปานนั้นติพ่อ
ฮ้วย เราปล่อยข่อยนี่ เราบ่มันโหดเดะเราให้ข่อยอยากให้มีความมานะอดทนและความมุ่งมั่น
อืม
เพิ่นปล่อยข่อยว่าว่าเพิ่นโหดเดะ
อืม
ข่อยว่าเพิ่นอยากให้มีความมุ่งมั่น
เรายังบ่พ่อใหญ่สอน
โว้ยบ่ไปทั่วคักเนาะ
ตายได้หลายปีแล้ว
เอาหาเราอายุอมตะ
บ่แม่นเว้าแนวมันเป็นไปบ่ได้
เอา
แต่เจ้าก็ยังยังเนาะ
ฮ้วย
แต่แต่เจ้าคือนั่นตายแต่สนะ
ข่อยก็ลูกชายกบเพิ่นเนาะ
เอาโพดแท้โอ้ย
แต่เจ้าของยังยัง
เอ้าข่อยก็
เอาเจ้าพ่อเรียนพิณหรือเรียนแค้นสมัยนั้น
เล่นพิณเทิงเล่นแคน
บ่ตอนแม่ไหมตอนแม่ไหมล่ำที่อยู่น้ำกันอยู่น้ำกันนั่นพ่อพ่อเรียนพิณหรือเรียนแค้น
นะ เล่นทั้งพิณเล่นทั้งแคน
เอาพิณมันเรียนเทละหมู่ได้อยู่ติ
ได้เบิด
ได้ตั่ว
คัน
เว้าไปทั่วหลายบ่เคยได้เห็นจักเที่ย
ว่าบ่ บ่เห็นก็สร้างแหละเนาะ
มื้อนี้สิได้เห็นเด้นี่สิได้เห็นเล่นให้แม่ไหมล่ำใส่ใส่พิณให้เบิ่งเด้นี่ เพราะว่าผู้อื่นล่ำใส่ตะแคงน่ะนะไหนๆเจ้ามาล่ะนี่เนาะแม่นบ่คั่นน่ะแล้วแล้วแม่อ่าพ่ออ่าพ่อแม่อยู่กับพ่อใหญ่สอนน่ะอยู่โดนบ่ได้บัดนี้ลำหมู่
อุ้ย โดนตั่วจนว่า โอ๊ย จักสิว่าสิเพิ่นก็จนว่าเป็นสาวจนเอาลูกเอาผัวพู้นล่ะ
จนได้ผัวอยู่กับหัน
แม่น
ยังอยู่คณะนี้เลย
แม่น
ถือว่าเป็นคณะแรกของคณะหมอลำหมู่แม่นบ่
แม่น
ของพ่อใหญ่สอนเนี่ย
แม่น
ชื่อคณะว่าจังได
เพชรกาฬสินธุ์
ตอนนั้น
คณะเพชรกาฬสินธุ์
เพชรกะเพชรกาฬสินธุ์
เรียนลำลำเรื่องหยังว่าแม่
ลำเรื่องหยังพ่อ
สละชีพเพื่อชาติ
เออ จำได้คักบ่
ป๊าด
โอ้ยบ่จำได้จั่งใดสิอันอัน อันสิบปีทองรอ
พ่อใหญ่เป็นพระเอกติ
บ่สุดใจชัยยราชเป็นพระเอก
ชัยราช
อืมชัยราช เพชรสมัยเพชรลมโชย
ตอนนั้นแม่แม่แม่ท่านได้ใส่ชื่อเป็นพิศมัยเพชรลุ่มช่วยไป
เอาใส่มาแต่เก่าเด้ล่ะ
จ้ะ
อยู่คณะนี้ก็พิศมัยเพชรลมโชยมาเลยติ
จ้ะ
อ่าผมคือได้เบิ่งในคลิปว่าคือว่าพ่อใหญ่อั่น
เบิ่ง ว่าจั่งซี้เบิ่งเบิ่งที่แรกแรกก็พิศมัย
อืม
ก็บ่ทันได้ว่าลมโชยดอกบัดทีนี้นี่พ่อใหญ่เตียงคำพา
อืมพญาย่อยเนี่ย
จ้าพ่อใหญ่เตียงคำพาก็เลยมาเปลี่ยนให้กับ อั่นพ่ออมรฤทธิ์อภิรักษ์นี่ป๋า
เออแม่นอยู่
ผมเกี่ยว
มอนนี่
ผมเกี่ยวเขาผมได้ฟังหมู่เจ้าอยู่
จ้ะ
ท่ออสารคาม
อืม
ทหารอากาศ
ออกอากาศดีๆเนี่ย
อืมแม่น
ของพ่อใหญ่เตียง
อืมแล้วเป็นผู้ตั้งชื่อให้
แม่น
ดังคักหันใหญ่ขนาดไปนี่
ก็เดี๋ยวนี้บ่
บ่ตอนที่ตอนตอนได้ซื้อไม่นี่หันออกจากพญทองไป
บอกแล้ว
ออกแล้วไปขึ้นคณะใดบัด
จ้ะ ก็มาเป็นเพชรลมโชยนี่อยู่ฟ้าสีครามนี่ล่ะ
ฟ้าสีข้าม
แม่น
เป็นเพชรลมช่วยคักผ้าสีคามแต่กี้แต่กี้ก็เอื้อนอันอีเพชรสมัยเพชรลมช่วยอยู่แต่ว่าบ่ทันเป็นคัก
ฟ้าสีข้าม บ่ได้เป็น
ได้เป็นครึ่งหนึ่ง
อ๋อบ่ได้บ่ได้หั่นหั่นตะไคร้กับ อันบักเขือคืนใส่ติ
บ่
<laughs> บ่ได้เป็นคัก ผมจำได้ว่าคณะฟ้าสีข้ามนี่ป้ายสำนักงานมันอยู่สี่แยกย่างตลาด อยู่มุมทางนี้นี่เนาะแม่นบ่แม่
แม่น แม่น
นั่นผมเป็นวัยรุ่นอยู่เด้
แม่นแม่นแม่น
ตอนนั้น ป้ายบักนี้อยู่บ่หั่นน่ะสี่แยกอยู่มุม อยู่มุมหันว่าซุมื้อนี่สิแม่นหลังปั๊มปตท
แม่น
มุมนะครับ มุมเส้นเส้นไปทางโรงพยาบาลน่ะ
แม่น
ดังคักอีหลีแม่นบ่ยุคนั้น
ดังคักอีหลี
พระเอกคือผู้ใดอยู่ฝ่ายสีข้าม
พระเอกนี่โอ้มันก็หลายคนแต่แต่ดังคักคักแม่นพ่อใหญ่บุญมีนี่ล่ะแต่ดังคักคัก
บักมี
นี่ คือเอิ้นบักเราเป็นผีแล้วเด้
จ๋อ
เออ
ดังขึ้นมาคักคักแม่นพ่อใหญ่บุญมีมันมามาทะลุอ่า อั่น
อืม
ผาแดงนางไอ
แสดงนั่งไง
นี่ล่ะ มันดังขึ้นมาคักคัก
เอกลักษณ์ของล่ำของแม่เนี่ย อันตอหลอนี่บอก
แม่น
ผมสิจำว่ามันกับผมจำบ่ผิดเด้อตอหลอเอ้ยตอหลอเอียงเนี่ย
ตอลอใหญ่แม่ป้อมป้อยตอลอน้อยแม่ป้อมแพง
มีผู้เดียวนี่เด้อต้นกำเนิดตอหลอนี่
ขัดผ้าแรงแม่บ่ให้ขัดผ้าง่ายแม่ว่าจม
ไม่ติจื้อได้แท้
เฮ้ย
อย่าเอาของเพิ่นบอกไปทั่วไปแดนนะเจ้าของเพิ่นเจ้าของตำรับเด้นี่
เออ มันเกิดจากไผล่ะเจ้าของตำรับโนนาง
เอาเจ้าว่าดูเอาเจ้าว่าดูเอาเจ้าว่าดูเอา
ผมก็จื้อบ่ได้เบิด
บ่เอาตัวตัวตะขึ้นก็ได้เอา
โอ้ย ว่าบ่เป็นน่ะเนาะเพราะมัน
มันขึ้นมาจังมันขึ้นมาไหนแม่
คือได้แต่สอรอใหญ่ผมปล่อยนี่แหล้ว
มันขึ้นมาไหนแม่
ตอลอเอ้ยตอลอใหญ่แม่ป้อมป้อยตอลอน้อยแม่ป้อมแพงกินแลงแล้วแม่กอมนอน
งาม
รู้ได้ส่ำนี้
อืม โอ้คักแท้เนาะเนาะ
อันขัดพระแรงแม่บ่ให้นี่ข่อยแต่งเอาดอก ขัดพระง่ายแม่บ่ต้มนี่ล่ะ
ตัดเอามันยาว
โอ
อันบัดนี้
้
เอาวันพ่อใหญ่ขวัญเป็นพระเอกบ่แม่นบ่
ตัด หอยไอ้ขวนนี่
มันมันหลายคน
เป็นพระเอกกับ
โอ้
หลายเป้าพุ่นพระเอกมันหลายคนแต่
แม่น
พระเอกที่แม่ที่แม่ได้ล่ำน้ำอยู่ฟ้าสีข้ามมีผู้ใดเนี่ย
แต่วีรพงษ์กับมี
เอา
มันสิมี
ผู้แรกเลย
อ่าผู้แรกกับพ่อใหญ่บุญมีนี่ล่ะ
ไอ้บุญมี
พ่อใหญ่บุญมีล่ะก็มา
ไอ้เทิง
พ่อใหญ่ขวัญ แล้วก็มาวีระพงษ์
พ่อใหญ่ลำเนี่ย
แม่น
อื
วีระพงษ์วงศิลป์ผู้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 ล่าสุด
ม อืม
แล้วต่อจากหั้นก็มันเป็นเด็กน้อยมาหับมาหายไปมันผู้แต่ผู้แต่ผู้ใหญ่ผู้เป็นเอกลักษณ์อีหลีก็พ่อใหญ่มี
พ่อใหญ่บุญมีพ่อใหญ่ลำ
เออ เออ แล้วก็
พ่อใหญ่วีรพงษ์น่ะเนาะพ่อใหญ่ลำผู้เดียวกันเนาะ
แม่นแม่นแล้วก็พ่อใหญ่ขวัญนี่ล่ะ
อืม
ผู้ใดกันเฒ่าแก่เทิงนะ
พ่อใหญ่เทิงจ้ะพ่อใหญ่บันเทิงน้อย
อืม
บันเทิงเทพนิมิต
อืม
เพิ่นเออเพิ่นก็เล่นเล่นคู่ๆกันนี่ล่ะเล่นคู่ๆกันไปนี่ล่ะ
ค่าตัวดีบ่อยู่ฟ้าสีคราม
ค่าตัวตั้งแต่ห้าร้อย
อืม
จนฮอดสองพัน
2,000ซื้อหน้าได้จักทงเลยแม่
แม่น โอ๊ย
เออจักแล้วเขาจะเอาไปลำมาได้ให้ได้หน้าเด้
โอ๊ย มันก็เป็นบางคนเดะห่าลางคนเขาเจ้าก็ได้จั่งจั่งเราจั่งซี้ก็พอแต่กุมซบกุมปากเราไปนี่ล่ะ
ลูกเต้ามันหลายปากมันหลายติอืมพอได้กินได้ใช้
แม่น อือเทิงเรามันก็บ่พื้นฐานเราบ่ดีมาแต่เก่าหั้นนะเราก็
ครับ
ดึงหน้าดึงหลังน้องนุ่งก็หลายจั่งเลี้ยงน้องมาจั่งซี้น้องก็หกคนเจ็ดคนพ่อตายป๋าตั้งแต่น้องน้อยได้สองเดือน
ป๊าดโธ่
เบิ่งเบิ่ง
แสดงว่าเป็นเมียตัวนี้เอาเบิ่ง
ค้ำทุกข์
เป็นแม่นแล้ว
ว่างไหน
ค้ำยากมา
เบิ่งว่างไหน
อันอีนางอยู่บ้านหนองสาหร่ายดีเนาะ
แม่นโอ้มาจำได้คักแท้วะ
นั่น โอ้ย เขาว่าตั้งแต่คนตาบอดเว้าไปทั่วนางเอ้ยอ้ายว่าอยากเว้า
ผมมานี่ผมถามทางเล่ามาจากบ้านทินผมก็ได้ถามเล่าครับ
เออ
ว่าหันผมจังมาถือครับคนตาดีถามคนตาบอด
ข้อยได้ว่าอยู่
ลองเบิ่งซั้นล่ะบัดนี้
เอ้าเอ้าว่าตัวเป็นจังไดก็บ่ได้ว่างได้ก่อน
เอาเราอยู่บ้านหนองสาหร่าย
น้องสลาย
อืม
อืมตอนนี้พี่น้องแม่ยังเบิดทุกคนบ่
อ่าน้องไปละสอง
ไปละสอง
เออหญิงหนึ่งชายหนึ่ง
อืม
จ้ะ
ครับ
มันหนองสาหร่ายนั่นผู้เอื้นบ้านลิงซองก็เอื้นเนาะนางเนาะ
แม่น
แม่ลงจากฟ้าสีข้ามปีใด
โอ๊ยจื่อบ่ได้แล้วก็โดนแล้วเนาะมันเป็นสิบปี
เพิ่นยุบวงบ่หรือจั่งใดหรือ หรือเฮา
ลง
เฮาลงเองซื่อๆ
ลงลง ลงก่อนอ้ายลำ
ลงก่อนวีรพงษ์
แม่น
อืมสาเหตุที่ลงเพราะหยัง
สาเหตุที่ลงก็จั่งใดก็ว่าเจ้าของอายุหลาย
อืม
อายุหลายแล้วก็ว่าเพิ่นจับแต่วัยรุ่นขึ้นไปนะ
อืมยุคการเปลี่ยนแปลงของหมอลำเนาะเอาหน้าตาเริ่มว่าแล้ว
ก็ แม่น เออ แม่น เรานี่ก็ต้อง
อืม
อ่ารู้จักตัวเองอะนะ คิด
อืม
แม่น
อืมเฒ่าก็สร้างแล้วเสียงดีอยู่แหม
เราก็ว่าเออ
หาตัวจับบ่ได้เดะเสียงเราแหม
เราก็ว่าเราเฒ่าแล้วเราก็คิดไปบ่อยากให้เพิ่นว่า ลงซะจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่อยากให้เพิ่นว่าแหม
อ๋อพี่น้าเจ้าของ
จ้าก็เลยลงมาก็มาลำมาเกมาขาไปนำลูกนำเต้าอ้อมแอ้มหมู่นี่ล่ะ
พอลงแล้วได้ไปอยู่วงใดบ่แม่
ไปอยู่เพชรโพนทอง
เพชรโพนทองอยู่
คำม่วง
คำม่วง
อืม
ได้เล่นเป็นนางเอกบ่บัดนี้
บ่ก็เล่นเป็นแม่แม่น
บ่เป็นแม่ติบัดนี้ อยู่เพชรโพนทองโดนบ่
สี่ห้าปีอยู่
สี่ห้าปี
จ้ะ
แล้วก็ลงบ่มีสังกัดเลยติบัดนี้
บ่
เป็นอิสระมวยอิสระติบัดนี้
แม่น
นางมีเบอร์มีเบอร์อีวินบ่
แล้วแต่ บ่เดะบ่มี
อย่าฟ้าวสิหาให้ดอก ให้ข้อยสอแล้วกันนะโว้ยฮู้จักอยู่ดอกว่าฮู้เรื่องฮู้ราวดีพ่อใหญ่สอนี่คักเถอะเนาะกระเป๋าเงินยังเหรอเนี่ยเนี่ยมาปล้นนะมื้อนี้
อืมสิป่นอยู่
สิสิพาปล้นมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้
เป็นหยัง
มันเข้ากับงาเงาขาอีนายพันเบิด
บู๊ยเบิ่งดู หามาปลอมสิแต่อันเดียวแต่
ห่วยกำป้อมเสียบ่เกิดเจ้าของตัวนั้นเนาะ
อืม
แม่น
แม่แล้วบัดที่นี่แม่แม่แม่รับซุมื้อนี่คือรับเชิญแม่นบ่
แม่น
รับเชิญไปจ๊อบไปหยังจั่งซี้บ่
ไปจอบ
ไปนำคณะใดก็ไป
แม่นว่าแต่ว่าง
เขาให้เล่นเป็นแม่ติ
ก็แม่ก็ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้อันนั้นดอก
บ่ได้
มันเด็กน้อยมันเล่นเอง เราก็แค่ออกไปลำแค่กลอนหนึ่งสองกลอนก็
อ๋อไปเป็นตัวช่วยเขา
แม่น
เป็นตัวเอื้อนแขก
แม่
คือคนบอกแล้วก็ได้ เป็นตัวเอื้อนแขก
ซุมื้อนี้
อันนี้เขาเอิ้น
เป็นอันว่าเป็น
เขาเอิ้นบักเขือจั๋วแขก
มาคือตัวแขกจังไดวะ
อืมว่าสิเป็นบักเขือควายเอามากินบัดคืนนั่นแหม
ยากปะติ
ติโอ
เออห้ยาบแหม
เป็นจั่งซั้นติ
แม่นบักขีบักเขือจั๋วแขกเดะอีนางไหม
อืมงานหลายบ่แม่ช่วงลงมาเป็นจอนเนี่ย
อืม
คือติดโควิดมาคือติดแงกคือกันหมด
จากจากโควิดมานี่
บ่ต่างกัน
บ่มีเลย
นั่นคือกันกับเจ้า
โอ้ย
อันเดียวกันเลย
เดียวกันเลย
อันเดียวกันเลยโควิดมาบ่มีงาน
อันเดียวกัน บ่มีเงิน
อันเดียวกันเบิดนั่นแหละ
อืม
รู้จักกัน จนมันจื่อข้อยบ่ได้เนาะ
อืม
อีนางไหม
ก็ซุมื้อนี่อ้าวถามมาวกเรื่องสุขภาพบัด
จ้ะ
อ่า ผมเห็นในรายการที่แม่ไปออกเนาะไม้ทองคำเนาะ
อืม
หมอลำฟังเพชรแม่นบ่
แม่น
ตอนนั้นเราเสียงดีอยู่
แม่นยืนบ่ได้แม่นบ่
โอ๊ย ยืนบ่ได้มาได้ยี่สิบปีแล้วเดะ
เป็นอิหยังอาการ
อาการปวดบ่ปวดขานี่นั่งอยู่จั่งซี้บ่เจ็บบ่ปวด แต่ว่าคันยืนตัวนี้ตัวตัวนี้อ่อนนี่นี่สิพาล้มนี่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 
อื มขาคอเราเนี่ย
ถูกยาหยังบัดนี้แม่
แม่น ทั้งสองขา ฮะ
ถูกยาหยังบัดคือดี
บ่ก็ก็บ่ก็ก็คือเก่านี่ แต่ว่าย่างย่างได้ย่างไปย่างมาได้นั่นนะแต่ว่าคันยืนโยกหน้าโยกหลังเลยยืนบ่ได้นี่นี่ต้องหาแนวพิง
อืม
คันเรายืนนี่เรายืนบ่อยู่เลย
ครับ
ต้องอิงจั่งซี้
ได้รักษาเจ้าของอยู่ไหนแม่บัดนี้ซุมื้อนี้
อยู่ รักษาเจ้าของก็คือ กินยานำหมอโดนโดนก็จั่งไปกินเทื่อหนึ่งหมอคันรู้จักว่ามันปวดนำหมอเก่าจั่งซี้ก็จั่งไปกินบ่แม่นก็บ่กินประจำเพราะว่าเคย เคยกินประจำมาคักแล้ว
ครับ
จนจนไตพัง
เออ
จนป่วยจนเป็นไตพังไตจนเป็นหนอง
อืม
หมอได้เจาะทรวงนี่เจาะเอาหนองออก
ครับ
ต่อมานี่ก็เลย เออ คันพออยู่ก็อยู่ไป
ครับ
คัน คันต่อเมื่อว่ามันรู้จักว่าปวดออดๆแอดๆก็จั่งไปกินนำหมอ
อืม
ก็เลยเซายา กินยาประจำเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
พออยู่ได้ก็ไป
กินตามรักษาตามอาการติ
แม่น
ซุมื้อนี้
แต่กี้เรากินยา ยาหยังก็กิน เราอยากเซาเนาะ เพิ่นว่าอันใดดีในโทรทัศน์
อันอันใดเพิ่นว่าดี
ในโทรศัพท์ ในอิ กินหมดซุแนว เอาไปเอามาไตพัง
ให้ฟัง
ไปแต่มีแต่ว่าเป็นไข้ เป็นไข้ เป็นไข้ ไข้ก็ลำ
อืม
ลำลงมา
อืม
มาไข้ ไข้ส่วงก็ลำ
อืม
คันไปในหมอ หาหมอในเมืองเขาก็ว่าไข้สารหนู
อืม
ฉีดยามื้อเช้า มื้อแลง มื้อเที่ยง มื้อเช้า มื้อแลง มื้อเที่ยง นี่ ไปสอน สอนนักเรียนอยู่ อั่น นาฏศิลป์
ครับ
ก็แฮ่งไปซื้อของแขค่ำมาสินั่นก็ฉีดยา ยามมื้อเช้าไปก็ฉีดยา เอาไปเอามามันบ่ไหวก็ไปลำไสก็ไข้ ไปลำไสก็ไข้ มาเข้าโรงบาลเขาจั่งว่า ไตสิได้ฟอก พู้น ไตเป็นหนองแล้ว พอดีมาปัวไตเซา เราก็เลย อื้อ ห่างห่างกินซุมื้อนี้
อืม
คันอยู่ คันรู้จักว่าผิดสังเกตก็จั่งไปหาหมอจั่งซี้นะ
คือประคองอาการเจ้าของได้อยู่
แม่น
ประเมินเจ้าของได้เนาะ
แม่น ตอนนั้นเป็นคักคักฮ้วยเหลือสี่สิบโล คนผู้อ้วนอ้วน
อืม
ช่วงไปลำอยู่นำเพชรโพนทองน่ะเสียงแม่อยากไปทางนั้นเนาะ
อืม
ช่วงหลังมานี่เซาแล้วแม่นบ่
อืม นั่นล่ะก็เลย
อยากไปทางนั้นคือทางใด
ทาง ทางเบิด
ทางทางเบิดเสียง
ช่วงอยู่เพชรโพนทอง
ค่ะอยู่เพชรโพนทองน่ะเสียงเลาอยากเบิด ช่วงหลังมานี่เสียงเลาคืนของเก่า
คือฟ้าฮ้องหันครับบางหันก็ฮ้องแฮงบัดนี้ฮ้องควายมันอยากเบิด
เสียงเลาม่วนคือเก่าแล้ว
โอ๊ย เปรียบเทียบก็ดีดีดอก
กองต่อย
แม่น
ต่อยดีได้อยู่ถิ่นเพิ่นเด้
ต่อย ต่อยเก่งก็ไค อั่น เดะ
เออ
เออ ก็จั่งว่า โอ๊ย คันเว้าเก่งเก่งก็ไค เขา เขาเอิ้นไปหั้นไปนี่ คันกะตาจั่ง คันเอิ้น เออ คันจั่งซี้ มาจั่งซี้ คันถามคำตอบคำแม่ได้
อืม
แต่ว่าอย่าให้ อย่าให้แม่ตั้งท่าเว้าผู้เดียวนั่น แล้ว
บ่ให้เว้าดอกก็จั่งซี้ล่ะมาโสกันเล่นจั่งซี้แหละ
แม่น คันสมมุติว่าให้แม่เว้าผู้เดียว แม่บ่มีหม้องปองไป แม่เป็นคนที่เว้าบ่เก่ง
อืม
แต่ว่าคันเว้าจั่งซี้แม่เว้าได้อยู่ เว้าคุยกันจั่งซี้มันได้อยู่ คันสิให้ไปเว้าไปเป็นกิจจะลักษณะบ่ได้
เอาก็มาคุยเดะล่ะบ่ได้ให้ไปสอนนักศึกษาเดะเดี๋ยวนี้
ก็จั่งว่า สมมุติ
อืมครูน้อยครูน้อยพามานั่งคุยเดะเดี๋ยวนี้นะครับ
เอ้า
สมวาสนาผมถึงแล้วนะครับ วาสนาครูน้อยถึงไม่ใช่พิศมัยแล้ว หลังจากสากๆสิวๆกลายมาเป็นปี
ยินบ่นาง
ฮะ
อ้ายคุยว่าอ้ายรู้จักเจ้า เพิ่นว่าอ้ายบ่รู้จัก
เออ
เพิ่นบ่เชื่อ
ตั๋วคน
เพิ่นว่าเราตั๋วเพิ่น
เอาเอาพออย่าไปเว้าแว่หาตัวเด้อเจ้าไปเว้าอิหยังไว้มันเริ่มเปียป้าเปียป้าแล้วเด้อมันอยู่นำกันอยู่ในวงนี่ เจ้าไปรับอีหยังไว้เจ้าจะเงินเด้อให้ขามไปก่อนเด้อ
บ่ได้รับหยังแน่เนาะโอ้
บ่แหล้ว
ให้ขามไปก่อนเด้อทุกผมบ่ได้รับอีหยังนำจะให้ได้รับกรรมนำเด้
แน่
โอ้ยบ่เกินสามคนดอกนะ
อ โอ้นัวหัวม่วนกันซื้อดอก มันจังนั่นไต
นะบ่เกินคันมันบ่เกินสามคน
เออ
โอ้ย
โอ้ม่วนกรุ๊บเลยเนาะเว้ยเนาะ
ว่าสิมามื้อหนึ่งสองมื้อป่วยซ้ำแม่พันธุ์ก็ได้
เออ เตี้ย
ค่ะว่าสิมาบ้านสองสามมื้อเป็นอาทิตย์
ห่วย
ดันมาซื้อได้หนึ่งก็ได้บ่ค่อยสำบาย
นี่ก็บอกว่าบ่ให้มาเนาะให้พักผ่อนเนาะย้านเราเสียบ่
มัน มันตั๋วข่อยว่าสิบ่มา
ว่า เอ่อ
มันลักขึ้นรถ
เจ้าก็เลยตั๋วผมต่ออีก
บ่แม่นบ่รู้จัก
นั่นตัวจะว่ามีพันบ่มาแหม
อืมเพิ่นเพิ่นบ่ให้ตั๋วเพิ่นบ่รู้จัก
บ่รู้จักว่ามันลักขึ้นรถก่อน
เราขึ้นทางไหน
มันก็ขึ้นทางหลังรถนั่นแหล้ว มันขึ้นเบาะทางหลังอยู่แต่ว่า
โอ้บ่เห็น
น้ารวยเพิ่นบ่บอกป้าพันธุ์ก็มาเดะเพิ่นก็เพิ่นก็บ่ได้บอก
พอ สิได้ตั๋วยังยากพอเนี่ยเห็นที่ว่าเขาขึ้นยามไหนมาบอกให้เงืดแท้เด้นี่
มันขึ้นก่อนผมไปเอาโทรศัพท์อยู่
เป็นคนละทาง เป็นคนละทาง
อ๋อ
ไปเอาโทรศัพท์อยู่ในเรือนอยู่ มันลักขึ้นรถก่อนบัดขึ้นรถมาน่ะสำบายแล้ว กูยายพันธุ์บ่มาว่า
เออ
แสดงว่าแผนทั้งแผนต่างๆก็ผมยกเลิกนะ
ในใจว่าติ
เออ
ถือว่าบ่ได้เว้าอีหยังไป
เออ
เอาอันนี้คือเรื่องสุขภาพแม่เนาะซุมื้อนี่งานล่ำมีบ่บ่เลยแม่นบ่
บ่มีเลย
สั่นหัวนี่แบบชนิด เบิดอะไรตายอยากเลยพี่น้อง
เบิดอีหลี
เบิดอีหลีตายอยาก
บ่มี
เลย อาดลาดเลย
ก็บัดทีนี้ก็มาคิดเบิ่งเอ้า เราส่ำนี้แต่ซุมน้อยหนุ่มซุมกำเขาก็ยังอึดคือกัน บ่ค่อยมีงานเดะผู้ใดก็ได้
เออ แม่น
อีหลี ไปก็ไปจ๊อบ ก็แต่สบายอย่ามีสยามซะ
แต่ว่ามีบ่พอสิกุ้ม
แม่น
อืม
ไปบัดทีนี้คันผู้มาจ้างกันมาแหน่พั้น
ฮะ
โอ๊ย เงินน้อยน้อย
เออ
เออ เด็กน้อยเขาไปเขาก็ได้ อั่น จ๊อบ อั่น เดินเต้ยแหน่เขาก็พอได้แม่นบ่ล่ะ เด็กน้อยเขาก็
อืม
ได้แม่นได้สี่ร้อยห้าร้อยก็ถือว่าดี
ผู้ อืม ผู้เฒ่าเรานี่ติติ
แม่น
เทิงสุขภาพ
แม่น
เทิงนอนดึก
เออ
เทิงหมู่นั่นพาเมื่อ
เราก็ไป
อา
เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นเราก็ไป ไปทำบุญทำหยังเราก็ไป มาแหน่เด้อ ช่วยแหน่เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้เราก็ไป ได้น้อยได้หลายเราก็บ่ได้ว่า
ซุมื้อได้รายได้ได้เลี้ยงเจ้าของซุมื้อ
บ่มีหยังแหล้วก็แม่ก็ไปทำงาน
ทำงานกลุ่มแม่บ้าน
แม่น คุมแม่บ้าน
ปันผลจั่งได้แม่นบ่
ปันผลจั่งได้
ปันผลจั่งได้
คันบ่ปันผลก็บ่ได้ใช้
อืม เดือนหนึ่งปันจักเทื่อ
เดือนหนึ่งมันก็ปันสองเทื่อ
อืม
ก็แล้วแต่ขายกำไรได้
ประมาณขั้นต่ำเดือนหนึ่งเรารายได้จากตรงนี้ประมาณเท่าใดแม่
รายซุมื้อนี้ก็บ่ปานใดเพราะว่าเศรษฐกิจก็บ่ดีก็
อืม
บ่ค่อยตรงเป้าปานใดลางเทื่อสองเดือนสามเดือนก็จั่งออกเทื่อหนึ่งก็มี
เศรษฐกิจบ่ดี คน คนเฮ็ดก็หลาย
เออ
มันมีตัวแปรมันมาอีก
บัดทีนี้สองเดือนสามเดือนจั่งออกเทื่อหนึ่งก็มีจั่งซี้น่ะ
เรานี่ไปเรานี่ไปลงหุ้นลงทุนบ่
ซุมื้อนี้ บ่ เขาจับกลุ่มกันมาตั้งแต่ใดใดมานะซุมหน่วยงาน
อ๋อได้รับได้ เงินสนับสนุนมา
แม่น
พอได้นั่นนี่แหน่เนาะตื่มกันเนาะ
แม่นเครื่องไม้เครื่องมือซุมตึกอั่น
อืม
หม้องเราเฮ็ดนั่น
อืม
สำนักงานหม้องเราเฮ็ดงานนั่นก็
ครับ
เป็นนั่น เป็นของหลวงของนายช่วยนั่นน่ะ ผู้นั้นผู้นี้มาช่วย
อืม ครับ อ้าว
หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
ก็ต้องสู้แหล้วเนาะแม่เนาะ มันสู้ซุคนนั่นล่ะตั้งแต่พ่อใหญ่บุญมาเลาก็แฮ่งสู้คักดอกนี่
แม่น
ไปรอดล้มรอดตายเมืองขอนแก่นมาเกือบตายเกือบบ่เอาชีวิตกลับขึ้นมา เมืองกาฬสินธุ์เกือบบ่มีมื้อนี้ตัวนี้คันครูน้อยบ่ไปพ้อจักสิเป็นจั่งใดเดะ
สามโมงสามสิบสาม
สิฟ้าวเมือบ่
บ่
ติ
บ่ได้หมูกรอบมันสิเมื่อ
เออจะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้เราก็สู้รอดล้มรอดตายมาดอกก็พอได้ฟื้นเจ้าของแหน่ไปอยู่ขอนแก่นได้2-3เดือนส่งเหลี่ยมส่งสอขึ้นส่งมีแฟนขอกแฟนคลับ ผู้ติดตามนะครับพี่น้องครับพี่น้องที่กำลังชมครูน้อยอยู่ในขณะนี้นะครับมื้อนี้ครูน้อยอ่ามีโอกาสมาคารวะนะครับแม่ครู่นะครับแม่ครู่หมอลำทั้งกาฬสินธุ์นะครับแม่ครู่พิศมัยเพชรลมโชย ถึงหม่องถึงเฮือนนะครับกะฝากพี่ฝากน้องนะครับ อยากอ่าให้กำลังอกกำลังใจก็ทักมาที่คอมเมนต์ครูน้อยก็ได้ หรือเบอร์โทรคุณแม่ก็ได้เดี๋ยวครูน้อยสิแปะไว้ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับครูบาอาจารย์บรมครูหมอลำนะครับ ให้สู่ชีวิตต่อไปนะครับ เพราะว่าโดยสโลแกนหรือนโยบายช่องครูน้อยแล้วเนี่ยคือหนึ่งนำนำหาหมอลำจังสี่ได้แม่ช่องครูน้อยหนึ่งหมอลำป่วยสองหมอลำโซสามหมอลำบ่มีงานสี่หมอลำขาลง สารพัดหมอลำตกทุกข์ได้ยาก มักสินำหาเก่าๆมาฟื้นให้ลูกให้หลานเบิงเจตนาก็เพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมสนับสนุนกำลังอกกำลังใจ หรือบางที่การซอยเหลือมีมากก็ได้หยิบยื่นมาต่ออีกทอดหนึงให้นะครับนั่นของคุณน้อยสิเป็นจังซั่นสิบ่คือช่องผู้อื่นดอก
เออ ได้บุญเดะนั่น
อันมีแต่ติดลบแหละครับ ช่องครูน้อยครับ <laughs> บ่
มันหั้นสิมีอยู่หั้นล่ะ
ถามนี่รถครับนี่นะครับ ติดลบเอาแต่ตายเป็นนะครับ
แม่นความเพิ่นนั่นล่ะอันนาง
เออ
อืม
เพิ่นติดลบอีหลีนั่นล่ะ ตามอ้ายไปอยู่นำเพิ่นก็บ่แม่นสองเดือนกว่าอยู่บ่
มันเฮาบ่ได้เฮ็ดเป้าหมายเฮาคือบ่ได้หมายถึงการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับสร้างประโยชน์ให้ผู้ที่เพิ่นอยู่ในภาวะยากกว่าเฮาอะนะก็เว้าง่ายว่าเฮาก็พอได้พึ่งตัวเองได้นะครับอัน
เพิ่นอันหาซอยคน
นี่นี่นี่คือความตั้งใจ
แม่นครับ
เออ
ที่นำหาผู้เฒ่าผู้โถเนี่ย
ต้องเฮ็ด แม่น
เพิ่นหาซอยคนยากจนอีหล่าเพิ่นบ่เป็นหยังดอกครูน้อย
อันนี้ก็มาถูกหม้องแล้วซั้นน่ะ คันว่าจั่งซั้น
ก็ยังว่าดวงมันสิวหน้าสิวหลัง สิวหน้าสิวหลัง
เออ
มันบ่โท่มกันจักเทื่อ
เราก็สิ เราก็สิสมพงษ์กัน
อ้าวฮอดนั่นก็มาอยู่นี่ตั้งจนฮอดดึกดื่นเนาะโรงเรียนมื้อนั้นก็ได้เนาะก็ยังบ่ทันได้หากันเนาะบ่ได้คุยกัน
โรงเรียน เอาบ่ให้สัมผัสแม่คักบัดติ
เออยังได้สัมภาษณ์คักเดี๋ยวแม่จะไม่พรอีกผู้หนึง
จ้ะ
ที่สิไปยามเพิ่นเราส่งผู้ผู้ดีเติบไข่เติบอยู่ดอกเราบ่ลำบากคือแม่ดอกเนาะ
บ่ดอก
เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นผมเบิ่งเท่า
จ้ะจ้ะ
กลางเดือนเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่แม่นบ่คะ
ที่ผม
คัน
หมอลำดวงเดือน
โอ้ ดวงเดือนเพิ่นไปขอนแก่นมื้ออื่นจั่งสิได้กลับมา
ไปหยัง
ไปหาหมอ
เป็นหยังเหรอคะ
เอ้า
เพิ่นบ่สำบายนี่ล่ะ
เออผมยังแวะเพิ่นก็บ่เห็นอยู่
เออมื้ออื่นกลับมาก็จั่งสิได้ไปรับโล่นำกัน
แม่เล่านะครับ พี่น้องครับเอ่อเรื่องการเชิดชูนะครับ เชิดชูคุณงามความดี ตอนนี้แม่ รู้สึกว่าแม่สิได้รับรางวัลของมหาลัยขอนแก่นนำแม่นบ่
อ่า แม่น
รางวัล
มรดกอีสาน
มรดกอีสานปี
จำบ่ได้เด้อบัดทีนี้
50กว่านี่ล่ะ
แม่นน่ะ ว่าสิจำใส่สมองคันคนถามจ้า
เออบ่ต้องจำมันดอก คือคือผมผมไปค้นเบิ่งผมเห็นประวัติแม่ก็ได้รับอาโล่เชิดชูเกียรติจากมหาลัยขอนแก่น
แม่น
ปีห้าหก
ปี56ติพ่อ
แม่นของข่อยปีห้าหก
เออ
อ๋อของเจ้าปี56
แม่น
พ่อใหญ่ก็ได้ติ
ได้
ผมบ่รู้เดะนี่ว่าพ่อใหญ่ได้
บ่ได้
ได้มรดกอีสาน
มรดกอีสาน
ของมสารคามบ่แม่นบ่นั่น
ของสารคามไปรับดูโคราช
อืมนั่น
ได้นาคทองคำตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งโอ้โฮ
อันนี้ก็ได้นาค นาคคือกัน
แม่แม่ได้รางวัลอิหยังเนี่ย
ได้ ได้เป็นรางวัลเป็นโล่ก็มีได้นาคราชอ่าหว่างเดือนที่ผ่านมาอยู่
นาคราช
ม.สารคาม
อืม ได้หยังอีก
แล้วก็มาได้โล่อยู่ อั่น ม.กสิณนี่ปี ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ยามฝนจั่งซี้ล่ะ
อืม ปีนี้ได้หยังอีก ปีนี้สิไปมื้ออื่นเนี่ย
ปีนี้เดี๋ยวนี้ มื้ออื่นนี่ก็สิได้โล่ รับโล่ศูนย์นี่ล่ะจ้ะ
ของศูนย์ศิลปะการแสดง
แม่น
ได้รับจากคนกาฬสินธุ์เฮารอบนี้
อั่น กสิณนั่นบ่ ได้ป้าย โอ๊ย ได้ อั่น ได้ศูนย์ได้แปดศูนย์
80อืม
อยู่เขาวงบ่ อยู่บ้านศรีฐานแหน่ อยู่บ้าน มีพระสององค์ วัดบึงวิชัยองค์หนึ่ง
ครับ
องค์หนึ่งแม่นไสวะจำบ่ได้
อืม
ก็ดอกเตอร์เกสร
ครับ
ผญา
อืม
มื้ออื่นนี่รับ
อ๋อดอกเตอร์ที่เราเป็นนั่นโฆษกกันบ่
แม่น
อุ้ยก็เราเว้าเก่งให้เนาะเว้าบ่มีหม่องสามเนาะ
โอ๊ย
อย่าอย่าเปิดปองให้
เนาะ
โพดโพอีหลีว่ะ
สมอีหลี
สมอยู่ดอกเราได้
เออ
มื้อนั้นโอ้ยผมละมาแต่เป็นมาตั้งท่าฟังหมอลำเฒ่าๆได้ฟังหน่อยๆหนึ่งมื้อนั้นน่ะได้ฟังสี่คนหนึ่ง
มื้ออื่นนี่ล่ะรับนำกันนี่ บัดทีนี่ก็มารับ มันมันสิ80แล้วแม่นบ่ล่ะก็รับใหม่อีกสาม
ครับ อืม
มีไอ้ศิลป์ไอ้ทินกับแม่เดือน
สินไส้หน่อย สินไส้ปิด
พูนทองพู้นล่ะ
เพิ่นท้องเขาน่ะ
แม่น
อืม
กับไอ้ทิน
ทินก็ได้เพิ่นส่วนผมอยู่มื้ออื่นมานำกันเด้อว่าซั่นเขาไปถ่ายรูปให้แหน่เฮ็ดคลิปให้แหน่ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
ก็สิแม่น
อ้าวบ่าย3โมงเจอกันว่าซั่นเนาะเพิ่นว่าเด้นี่
เนาะ อืม
ก็สิได้ไปตัว
แม่น
อาศัยเส้นหมอลำนี่แหล้วเข้าไปก็ได้
โอ้ เขาก็บ่เป็นหยังอยู่ อั่น เขาเฮ็ดอยู่โดมม.
อยู่โดม
กสิณนี่แม่น
อืมอยู่โดมติ
อยู่โดมเลย อยู่ในโดม
เอาแล้ววันนี้วันที่เก้าเด้บัดนี้เฮ็ดอิหยัง
วันที่เก้านี่มันสิเป็นของ อั่น อั่น ศิลปินแห่งชาติ หมู่พ่อใหญ่ปอ หมู่แม่ใหญ่หวี
อยู่อยู่ในโดมบ่
อยู่ในโดมหม้องเก่านี่ล่ะ
หม้องเก่าอีกกันบ่
ค่ะ แม่น
ยามมื้อแลงคือกันติ
แม่น
โอ้แสดงว่าผมต้องได้นอนนี่มื้อแลงมื้ออื่นอีกสามคืนเลย
พอดีเราก็เป็น อั่น คนพื้นที่แม่นบ่
อืม
คันเพิ่นมาเราก็ต้องไปต้อนรับเพิ่น ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำกันจั่งซี้นะ
อืม เอาละ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้พี่ให้น้องเนาะพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ส่งเสริมกำลังใจกัน เอาคลิปการเว้าการคุยก็สิเว้าคุยโซนี่ผู้อยากฟังหมอลำก็อดไว้ซะเกินนะครับ ฟังแม่เล่าล่ำนะครับ เพราะว่าหมอแค้นผมบ่มีมื้อนี้มีตั้งแต่หมอพิน
บ่ท่าละอัดเอามื้ออื่นซั้นว่าหมอลำ
ให้เจรจา เออสิอัดอยู่คลิปต่อไป
โอ้ จ้า
นะครับกะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีซะก่อนนะครับก็อย่าลืมกับลุกร่างใจมาให้อีแม่เล่านะครับกับอีพ่อใหญ่เล่าเด้อนะครับวันนี้มานำกันในคลิปแม่ใหญ่พันธุ์กาดีพ่อใหญ่หยังก่อน
พ่อใหญ่สำรวยพ่อใหญ่สำรวย
พ่อใหญ่สำรวยโซเฟอร์ประจำตัวนะครับพ่อใหญ่บุญมาเขาวง เอาพินมานำบ่มื้อนี้
มาอยู่ครับ เอามา
โอเคเดี๋ยวเจอกันสนะนะครับ กับคุณแม่พิสมัยสายลมโพยนะครับเออเพชรลมโชย นะครับกับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีคร
สั
บ
ดีจ้า
วัสดีครับ
สวัสดีแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ